สวัสดีทุกคนกันด้วยอยู่กับปิ๊ปปี้เองวันนี้เราจะมา ปลูกข้าวโพดกินเอง ใช่ไหม แล้ววันนี้เราจะมาปลูกข้าวโพดลงในรัง
ไป
เรียกว่ารังไข่ใช่ปะ ซีดลาย เออ เป็นพันธุ์อะไรเนี่ยข้าวโพดหวานหาที่เจาะก่อน โอเคเราจะเอาลูกธนูของเล่นนี้แล้วก็มาเจาะอันนี้ แล้วว่าเหมือนว่าฝั่งนี้มันน่าจะเจาะได้ง่ายกว่า เจาะ เราจะมาทดลองกันว่าไอ้นี่มันสามารถเจาะได้ไหมโอ้ยธนู โอ้ยเจาะได้เจาะได้ แต่รูใหญ่ไปหน่อยนั่นน่ะ เดี๋ยวธนูไปเล่นทำอย่างอื่นต่อ ดูซิว่ามันจะมี Ep สองไหม ทำไมอันนี้มันแข็งจังโอ้โอ้โอ้ เอ้ย ยืดแล้วก็เอ้ย อันนี้ เออ ต่อไปเจาะไปเออเจาะให้พุนไปเลยนะอะไรมันเลอะตรงนี้เออ
อืม
เอาอันนี้ไม่ทะลุดันกลับไปอีกรอบหนึ่ง เออเออทะลุแล้ว รูเล็กด้วย เอา เออ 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 เอ้ย ไม่ต้องหมุนหรอก เรียบร้อย
อ่าพูด
ไปแล้วก็จะเอาดินมาใส่เรียบร้อยแล้วเราได้ดินมาแล้วแล้วก็ที่ตักดิน น้องขอทำความสะอาดโอเค
อืม กินได้ไหม
แล้วก็ตัก ในเมื่อมันลำบากก็ใช้มือไปเลย
อื่นดิ
หนาหนาก็ขึ้นมาได้เหรอ
ใช้ได้ไหม ไอ้ครบสามสิบรูโยนทิ้งไป
แล้ว แม่ยายนี่ไปทำอะไรอ่ะ
อันนี้แถมให้คนอื่นด้วยเนี่ย
เก็บมีเยอะมากเลยแม่แม่ไม่เห็นเหรอ ฮะ
จะเพียด นายไอ้มาโรยใต้ต้นนี้ดีป่ะ
อืม
ฝนตกถ้าเป็นลาไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันถ้าไม่รีบลง เดี๋ยวมันจะยา
อืม
เดี๋ยวน้องจะให้มงถ่ายคลิป แล้วก็ต้องใส่แบบนี้
ก็ยื่น เอออย่า
มือหยิบแล้ว ใช้มือเกลี่ยๆแบบนี้
เออ
ไว้บอกแล้วเอาไปไปวางไว้ข้างในก็ได้
หนามอ่ะ
เอาวางไว้ข้างใน
มันเป็นสีเขียวมันก็เลยเนียน
อืม สงสัยอันนั้นน่าจะเบอร์มิวด้ากินเหรอวะนาย
อะไรนะแมว
เดี๋ยวเราจะพรมน้ำ
อือฮึ
แค่นี้เก็บได้แล้วไหม
อ่าเดี๋ยวให้พ่อถ่ายให้ตอน
เก็บผลผลิต
เยอะๆเลย อืม
เทน้ำลงไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวดินก็หายหมด โอเคเรียบร้อยแล้วเราใช้นี่เสร็จแล้วแล้วว่าแต่ทำไมมันฉีดไม่ค่อยออกเลย
เพราะว่า
โอเคเราเอาอันเมล็ดข้าวโพดมาใส่ได้เลยหลังจากที่เราพรมน้ำไปตั้งเยอะ มันจะมีกี่เม็ดมีหนึ่งซองไม่ได้มีกี่ซอง เอ้ยออกมาแล้ว ไหนดูแต่พี่ก็เห็นเมล็ดข้าวโพดที่เอามาปลูก อะไร
พี่มองมาช่วยกัน
เฮ้ย นี่คือเมล็ดข้าวโพดเหรอนี่
แม่หาจะได้จากตรงไหนอ่ะ
ข้างในนี้ในซอย
มันง่ายขึ้นง่ายไง
ทำไมมันเหมือนขนมอะไรสักอย่างเลย
อ่าเดี๋ยววางน้ำเม็ดก่อนนะ
มันก็เลยขึ้นมาเต็ม
เหมือนขนมเลยอ่ะ
อ่าอย่าให้หาย
อุ้ยต้นนี้ต้นใหญ่มาก
เหมือนเป็นขนม
ค่อยๆเรียงเรียงนับเลย
หนึ่งสองสาม
อ๋อของพวกกันเหรอ
สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
เก็บไปแล้วกันนะ
เอาไงอ่ะ
สิบสาม
เราไม่เก็บให้
สิบสี่ สิบห้า
มันบอกว่าเก็บไปแล้วกันนะ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ เอ้ยยี่สิบ
กินค่ะ
เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกเม็ด
เนี่ย
เมล็ดข้าวโพด
นะขอดูคนโทษดิ
หนึ่งซองมีกี่เม็ดนาย
ทำไมมันเหมือนขนมเลยอ่ะเอาหลุมแรกก่อน
ยี่สิบผม
อย่างนี้นะ
โอเคสวยสวย
มันคือข้าวโพดแห้งอะแหละข้าวโพดธรรมดาไปแหละ
เปล่า
เสร็จแล้วก็ แล้วทำไมฮะ
เอาปักไปเลย
นี้ใช่ปะ
ลอง
กบมันร้องเนี่ย หลุมเป็นหลุม
ไอ้เครื่องปลาร้า
ตกตายเก็บหินนะ
ตรงไหนลูก
แถวๆนั้นแหละ มันเป็นวัสดุทำระเบิด
โอเคเสร็จแล้วปิดฝาเห็นไหมเริ่มเริ่มขึ้นมา
โอเค
ออกดอกป่ะ
ใช่
เดี๋ยวมาถ่ายดูเรื่อยๆถ้ามันขึ้นเราจะไปย้ายไปจนกว่ามันจะออกมีเป็นผล โอเคแล้วก็จบแล้วแล้วเราจะมาถ่ายเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า นี่ก็คือโฉมหน้าของกระบะของเรา ข้างใต้ก็ปกติดี อ๋อโอเคใช้ได้
เหมือนซองขนมอ่ะ
อืม โอเคคลิปมันมีประมาณนี้แหละบ๊ายบาย